สำหรับน้านนี้พ่อก็จะของดเรื่องธนาคายข้าวเสียแต่ความจริงวันนั้นก็ประกาศธรรมดาประชาชนทราบว่าถ้าเริ่มตั้งธนาคายข้าวศูนย์สงเคราะห์คนยากจนในถิ่นธุรกันดาลที่ตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเอาข้าวเริ่มต้นมาใส่ไว้ให้สักยี่สิบกดสอบ และก็ในบางโอกาสจะนำยารักษาโรคมาแจกจะนำหมอมารักษาฟรีเอาเสื้อผ้าอาหารอะไรก็ตามเท่าที่หาได้จะมามอบให้กันถ้าศูนย์เจอกระจุดจุดนี้ธนาคารข้าวเป็นการสรงเคราะห์ฟรีแต่สำหรับข้าวนี่ถ้าจะเอาก็ต้องยืมกันรู้สึกว่ามีบรรดาประชาชนหลายท่านในกันแสนแดงความเห็นชอบโดย แต่ได้ว่าทางวัดหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ที่นั่นแต่ความจริงวัดนี้วัดดอนคนทานี่อยู่ติดอำเภออยู่ชิดอำเภอบัวใหญ่มากถ้าหากว่าท่านนักปกครองมีความหวังดีกับประชาชนท่านก็คนจะทำวันนั้นพ่อเองก็รู้สึกปลื้มใจที่บรรดาลูกๆทุกคน น้าที่มากันทุกคนนี่ก็ทํางานก็ได้ความเต็มใจแม้นแดดก,ก็แสงจะร้อนนะเดือนมีานาคมนั่งอยู่แล้วไอแดดที่เข้ามาคล้ายๆกับไอไฟจะมองหน้าดูใครแต่ว่าทุกคนเข้ามาก็ได้ความสดชื่นเข้ามาในงานบอกว่าไม่เคยเห็นเลยสีดิงดําเลยได้ยินแต่เสียงเสียงก็เข้าเทปไปเปิด ได้ยินได้ได้ยินจะชื่ออยากจะรู้จักตัวคิดว่าตายไปนานแล้วมาดีชีบุญน,นะ้นะถ้ากําลังใจของท่านพวกนั้นท่านสังสิทธิ์ท่านนึกว่าตายไปนานแล้วพ่อคงจะตายไปแล้วท่านมาดยความดีใจรู้สึกว่าหารการบริโภคก็ทํากันดีมาก <c oughs> แต่คนอย่างพ่ออะไรพวกก็กินเขาอ,อย่างเดียวมีรสเค็มสักอย่างก็หมดเรื่อง มันก็ไม่มีความสําคัญเรื่องรสของอาหารแต่ว่าขาดรสเค็มไม่ได้คําว่าขาดไปได้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าติดไม่มีเค็มก็กินไม่ได้เลยไม่ใช่อย่างนั้นคือฝึกซะจนชินในสมัยที่ออกทุนด,ดงคิดว่ามันจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรกินก็ช่างมันแค่มีเกลือกินก็ใช้ได้ท่วนี้เองวันนั้นก็เริ่มก็คุยกันไปทั้งเรื่องต่างๆ โอภาปราสายไปคนมากก็รู้สึกว่าไม่รู้จะคุยกับใครได้กี่คนก็ได้เด็กคนข้านาปรมเกาทาก็นั่งกันเต็มหมดทุกคนก็เป็นฝ่ายฟังคุยไปคุยมาพ่อก็เห็นว่าถ้าเขาจะรําคาญเมื่อฉันพระตาหารเพลนเสร็จหลังจากเที่ยงนิดหน่อยยิงได้แนะนําในเรื่องเขามาโนยิธิต้องการให้เขาฝึก ลูกๆเนี่ยพ่อจะคอธิบายให้ลูกฟังลูกปฏิบัติกันได้ทุกคน <c oughs> แต่ว่าถ้าเราทําได้ถ้าคนอื่นเขาทาไม่ได้ลูกจะไปคิดว่าเขาไม่ดีนะมันเป็นกินเลสมันเป็นมานะคือว่าต้องทําความรู้สึกอย่างนี้และร่มใสในเย็นดีนะเมื่อวานนี้วันที่สิบเรานั่งคล้ายๆกันนั่งกับกองไฟ วันนี้วันที่สิบเอ็ดมีนาคมเราั่งใต้่มใสคล้ายๆกันนั่งแช่น้ําเห็นไม่โลกทุกเสียงทุกอย่างเนี่ยมันเปลีน,นิจังไปหมดในกระทู้เสียงทุกอย่างในโลกมันก็เป็นทุกขังเนี่ยเอาทิ้งกันไปก่อนวันนั้นเมื่อวานนี้ลูกคงจะฟังพ่อพูดแล้วก็แปลกใจถึงกับลูกพรนุดออกปากว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน <c oughs> ว่ามาโนวิทธิของเรานี้ของพระพุทธเจ้าทถานนะไม่ใช่ของพ่อความจริงหลักสูตรในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลมีสี่จุดคือสุขวิปัสสโกเตวิโชชะละิิโยปริสัมมิทัป,ปโตดีเหมือนกันหมดแต่ว่าพระพุทธเจา้าทรงวางมาสี่แบบก็เพื่อให้เป็นอาหารใจเขาเรียกกันว่ามาโนสัญเจตนาอาหาร มนโนสันเจตนาหารก็แปลอาหารทางใจการปฏิบัติทางใจในต้องตามใจคนชอบสุขาวิปัสสโกปฏิบัติเรียบเรียบไม่ต้องการเห็นนอะไรเลยเตวิโชตโหทิพตาทิพตาทิพระลึกชาติได้ชละพิญโยสแสดงฤทธิด์ได้ปฏิสัมพิทปัปโต รู้ทั้งหมดเท่ากับวิชาสามปัญญาหกเราสามารถรู้ภาษาของทั้งทั้งโลกทั้งหมดทั้งคนและสัตว์มี่บางคนก็ต้องการเงียบสงัดบางคนก็ชอบสนุกแต่ผลจริงๆก็คือตัดก,กิเลสให้เป็นพระอรหันต์ฟนิพานฉะนั้นลูกจงอย่าทําลายอารมณ์ของบุคคลอื่นใครเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบเมื่อเราจงอย่าว่าเขาเลว ท่านที่ปฏิบัติในท่านขั้นสุขาวิปสัสโกนี่ความจริงท่านมีกำลังใจเข้มแข็งมากเพราะว่าปฏิบัติแบบอภาษฎดำโผกตาเดินนี้ไม่อดทนจริงๆไม่สำเร็จมากผลเราต้องสัรเสริญในขั้นวิทยาอุสาหะขั้นเตวิโชคืวิชาสามขั้นนี้ก็ต้องใช้กำลังใจหนักเพราะต้องทำฌานสี่ในกสินให้ได้ สามกำลังใจชอบเราสามารถวัดกำลังใจเริ่มน่าดรามันเป็นทิพย์ก้นหนักอีกสำหรับชนะ,ะพิญโยได้พิญญาหกจะต้องทำกระสินทั้งสิบอย่างได้ฌานสี่ทั้งหมดเข้าฌานตามลำดับชายเข้าฌานตามลำดับลำดับกระสินเข้าฌานสลับฌานสลับกระสินต้องให้คล่องก้นหนักปดิสัมิทัพป,ปัตโตจะต้องเจริญสมาบัตแปด 8, ได้คล่องนี่ข็นหนัก เป็นมักต่างคนต่างหนักต่างคนต่างหนักไปคนละแบบฉะนั้นจงยาติกันดีเหมือนกันผลที่ได้จริง,รงๆก็คือมักผลนิพพานไม่มีใครเป็นเลยนิพพานถ้าเลยนิพพานก็ต้องลงเอเวจีอย่างปฏิวัต <c oughs> ิฉะนั้นขอเรื่องสี่อย่างนี้ถ้าไม่ดีพระพุทธเจ้าไม่ทรงตรัสสอนมาจำไม่ดีนะลูกนะอย่าไปตำหนิเขา เมื่อวานนี้พ่อพูดจุดหนึ่งที่ลูกพนุษย์บอกว่าไม่เคยได้ฟังมาเลย <c oughs> ความจริงพ่อก็ไม่เคยพูดที่ไหนการเจริญพระกรรมฐา,านเนี่ยโดยมากมักจะเอาเอากนิพนนิพนนินพาน,นพาน์นานอย่างเดียวแต่ความจริงธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าคนไหนจะไปถึงนิพนธไอ้นิพนธเนี่ยเข้าไปวันดับดับอะไรลูกจําได้ไหม ที่มันดับก็คือดับทุกทุกที่มันจะมีกับเราเนี่มันดับไปใจมันเย็นใจมันสบายอารมณ์มันเป็นสุขคำว,ว่าดับไม่ได้ไหมายความวันดับชีพคือดับอารมณ์ที่เป็นทุกข์นี่การจเจริญพระกรรมาฐานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเวลานี้พ่อนำด้วยวิธีมโนมยิธิเพราะว่าในสมัยพระพุทธเจ้าท่านใช้ทุกอย่าง เราไม่ใช่พระพุทธเจ้ามีความดีมีความสามารถไม่เท่าพระพุทธเจ้าเจะเลือกสอนตามชอบใจอย่างพระพุทธเจ้าก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่มียานพิเศษพ่อก็ต้องทําแบบประเภทต้มยาหม้อใหญ่นะลูกนะพ่อเต็มใจเหนื่อยถ้าหากประชาชนมีความสุข การสอนด้านสุขวิปัสสโกมีผลดีแต่ก็ดีแบบแพศรัทาเพราะไม่มีราวบันไดกเกาะพวกเรามีกำลังน้อยถ้าอย่างพระบาทสมเด็ดพจพระเจ้าอยู่หัวนั้นท่านเก่งกำลังน้ำใจของท่านสงทรงสมาธิ่ด้ดีมีความมัน่นคงของจิตมาก ยังพระบาทสมเด็จจี้ัวไม่ต้องใช้วิชาสามหรือว่าพัญญาช่วยก็ได้คือจะขึ้นบันไดใช้เฉยโดยไม่ต้องเกาะราวก็ได้แต่สําหรับพวกลูก้ทุกๆคนหลายคนส่วนมากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าการเวลาล่วงไปนานเท่าไหร่สัญญากับปัญญาของคนก็เสื่อมทรามลงมากเท่านั้นสัญญาเดความจําปัญญาเดยความคิด คิดเห็นที่ถูกต้องข้อนี้เป็นความจริงพ่อลองใช้สุคราสโกโดูแล้วก็กลายเป็นน้ำขึ้นน้ำลงเดี๋ยวเขาก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงกำลังใจเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็3แล้วก็ต้องหาบันไดเกาะคือนิมิตจึงหาทางคิดสอนในด้านวิชา3ก็ไม่มีผล จึงมาหันมาจะไปสอนออภิญญาหกก็ไม่ไหวแน่แรงเกินไปจึงมาหากำลังใจที่ประิตที่เรียกว่ามนโนวิธิก็พอดีบางเอิญบางเอิญจริงๆเด็โอกาสอุทายอุจาระตรงล่องลูกชุดแรกไม่มีตัวอย่างรู้สึกว่าจะทำกนลำบากสักหน่อยมาตอนหลังๆนี่วันเดียววันเดียววันเดียวกันเ,เป็นสายยังมากก็่สี่วันได้ สร้างความเพลิดเพลินเจริญใจเห็นสวรรค์ก็ได้เห็นพมมโลกก็ได้เห็นนิพพานก็ได้เห็นนรกก็ได้เปิดจัุรกายชัตดริชานใครจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินจะทำอะไรที่ไหนปัจจุบันก็เห็นได้รู้ได้ไปถึงได้ <c oughs> ออจิตรับสัมผัสเดิน้กำลังของจิตอันนี้รู้สึกว่าบรรดาลูกๆทุกคนจะมีกำลังขึ้นพ่อก็ดีใจ แล่นก็ผลที่ทำให้เห็นอย่างนี้เพียงแค่ระยะเดือนสองเดือนเสร็จแล้วก็มีปริมาณคนที่รับไปแล้วประมาณสามพันคนเศร็จถึงวันพูดนี่พอคิดว่าเกินก็สี่พันคนเอาเริ่มต้นตแต่แต่สิบสามธันวามากันแล้วกันที่ระบุกกันใหญ่พ่อแนวใสยกำลังของลูกทุกด้านพ่อขอบใจลูกรับ ไใ้ความดีของลูกนี่มันยากได้เกินที่พ่อจะเอาอะไรมาเทียบมาเคียงให้มันสม่ำเสมอได้ได้ความจริงลูกทุกคนมีความดีแต่ขอลูกทุกคนจงรักษาความดีของลูกไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มแต่ยงอยาลั่นเลืงในความดีของตนคิดว่าเราดีจงนึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าว่าเสมอว่าอัตนาโจทยาตานัง จุดไหนที่เราดีเรารักษาความดีไว้แล้วว่าจุดไหนที่เรายังไม่ดีสัญญามทําลายความไม่ดีให้มันหมดไปทรงไว้แต่ความดีลูกรักีอย่างนี้ลูกทุกคนก็จะมีแต่ความดีมโนยิทธิทําให้คนเลิกสรุรายามเมาทําให้คนมีศีลห้าบริสุทธิ์ทาให้คนมีอารมณ์มีสมาธิตั้งมันมีหลายคนรายงาน มาที่บ้านมาก่อนนี้เคยดิ้นรนเดือดร้อนกลุ่มแต่พอฝึกได้เข้าใจสบายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการก่อนเคยรุนแรงกับใจไปแล้วนี้กระทบเข้าก็รู้สึกว่าก็มีความรู้สึกว่าคล้ายๆกับเคยถูกหินทุ่มมาแล้วแต่กลับมาถูกปุยนุ่มถุยน้นทุ่มแทนแต่ความจริงอาการที่มามันเท่ากันการรับสมบัสทางจิตไว้เสมอกันมันเบา ท่านบอกว่าท่านมีความสุขสามีที่เคยที่นอกมาก็ไม่ไปภัรยาที่เคยจะไหลไปซื้อของมากๆก็ไม่ไปเห็นว่าการซื้อของใช้มากๆไม่เกิดประโยชน์เอาสตังเก็บไว้รักษาตัวให้มันมีความสุขภายในบ้านดีกว่าเรื่องเครื่องประดับประดาไม่มีความหมายนี่มันลดไปเยอะนะลูกนะพ่อเห็นประโยชน์อย่างนี้ถ้าได้ว่ามีโยอองหนึ่ง ที่ไม่เห็นด้วยนั่นก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่าไม่ต้องเกาะแต่คก็จะไปตำตําตนนิท่านนะแต่ท่านกับพ่อเนี่ยเป็นคู่ทะเลาะกันอยู่เสมอแต่ว่าพระเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตะฟังแล้วต้องฟัง้งดีนะลูกท่านพูดเอาเหตุเอาผลท่านไม่ได้เถียงแบบคนเถียงเอาแพ้ชนะแล้วก็จะว่าท่านก็ไม่ทุก พ่อก็ชอบแย่ท่านเหมือนกันท่านชอบเล่นสายสุขวิปัสสโกแต่ว่าจะแอบบแอบบเล่นตีวิโชเขามัง่งหรือเปล่าเพราะไม่แน่ใจนี่กำลังใจดัางเข้มแข็งมากสมาธิของท่านดีมากท่านไม่คุยพ่อก็รู้ว่าท่านไม่ชอบประสูติแต่สมเด็จชอบประสูติพ่อก็ถวายเทพราชนีเข้าไปท่านก็ทรงติงติง,ตงมนิดนึง นี่พ่อก็มาน,นึกนึกถึงกําลังใจของพ่อว่าเออพ่อนีนใจบันเลวลง,วงแล้วยังไงเนาะแล้วรักษากําลังใจไว้ได้ดีตามเดิมไม่มีเครื่องพิสูจน์จะพิสูจน์กับลูกลูกกับลูกทุกคนดีสมดพ่อวก็ไม่รู้จะพิสูน์ยังไงเอ,อ๊ทำไงดีแหละพ่อให้พรลดทำรายงานให้เที่ยวสวรรค์เที่ยวพรหมเที่ยวนิพพานเที่ยวน,นรกแล้วลองถวายเข้าไปพ่อนึกในใจ เมื่อการถาวายเข้าไปไม,มีความรู้สึกว่าถ้าเจ็ดกันมาหลายพระองค์โจตีแน่แต่การโจตีพระองค์เป็นภาษิตไม่พูดแบบเัีเยงข้าถนนมีเหตุมีผลน่าฟังพอสิได้ในเวลาเข้าเฝ้าทุกครั้งพอ่อยาเครื่องบันทึกเสียงไปด้วยก็เกรงจะแม่อนุญาตถ้าพ่อเครื่องบันทึกเสียงไปด้วยบันทึกมาแล้วก็ลูกฟังแล้วจะจับใจมากลีลาของพระองค์มีละเอียดละออม,มาก การใช้สติปัญญายในการเจริญพระกรรมฐานแล้วก็มีความนุ่มนวลในในใน,ในพระราชดำรัสและมีการฉลาดในการใช้แนวความคิดที่ถูกต้องอันนี้พ่อไม่เนีถือว่าท่านเป็นพระเจ้าแผ่นดินแล้วก็พ่อจะมานั่งยอท่านสำหรับสมเด็จพระบรมาน,นาชนิรนาชสมเด็จองนี้ไม่มีอะไรเวลาเข้าไป ถ้าไปก็มีอย่างเดียวห่วงประเทศชาติห่วงประชาชนทายังไงประชาชนจะมีความสุขห่วงไทยทั้งภายในห่วงไทยที่อยู่นอกประเทศนี่พระองค์ไม่ได้ห่วงตัวพระองค์เลยท้สาสอพระองค์นี้น่ารักมากกับสมเด็จพระเทพอีองค์หนึ่งสมเด็จสมเด็จพระบรมกับสมเด็จองค์เล็กนั้นพ่อไม่เคยพบกับท่านพ่อไม่ทราบท่านก็คงจะมีน้ำตรไทยคล้ายคลึงกัน นี่เป็นอันว่าพ่อกันลองคิดว่าเอถ้าพ่อทรงเทพพรนขุขคาร์ไปนี่สมบาดสมเด็จยี่โหต้องโจมตีแน่พ่อก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าจะทรงโจมตีไหมก็ลองดูลองถวายเข้าไปพอพบกันเมาวันที่2ิกุมภาพันธ์ที่ภูพิงพระราชนิเวศเอาจริงๆดงจริงๆริพรดีใจมาก ดีใจที่โจมตีนะก็ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกดีใจว่ากําลังใจของพ่อ,อยังใช้ได้อยู่คิดว่ามันเหลวแหลกไปแล้วเพ <c oughs> งานหนักๆมาเขาเด็ดซักเด็ดซออหองนั่นหองนี่คิดว่าได้กาลังใจมันจะเสียเพราอถูกพระบาทสมเด็จทีะอยู่หัวโจมตีหลวงพ่อก็ดีใจแต่ว่าน้ำพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ลูกต้องจํานะลูกนะ แล้สมเด็จพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเทพอย่าลืมว่าท่านห่วงคนทั้งชาติห่วงคนทั้งชาติทั้งภายในประเทศและภายนอกประเทศทั้งหมดนี้ท่านไม่เคยจัดว่าใครเป็นศัตรูกับท่านท่านประลบอย่างเดียวอยากจะสงเคราะห์เขาให้มีความสุขน้ำประทัยแบบนี้ไม่ต้องจเจริญกรรมฐา,านก็ได้ลูก เมตตาบารมีนะเต็มเปี่ยมขันติบารมีเต็มเปี่ยมวิริยะบารมีเต็มเปี่ยมปัญญาบารมีเต็มเปี่ยมนัม่นเต็มทุกบารมีบารมีใดถ้าเต็มข้ออันใดอันหนึ่งมันก็เต็มหมดเป็นอนุว่าน้ำพะทัยทรงอยู่ในบารมีสิบครบทรงเย,ยมพมีหันสี่ละอคตติอคติสี่คือชั้นทากติเรเอียงเพราะความรัก โทสาคติลำเอียงเพราะความโกรธโมหาคติลำเอียงเพราะความหลงพยาักคติลำเอียงเพราะความกลัวทิ้งทั้งหลายสี่อย่างนี้จงอย่ามีในน้ำใจของโลกดูตัวอย่างพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระสมเด็จพระเทพอีกทั้งสองพระองค์คงให้ยครื่งกันท่านไม่มีอะไรพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงจัดให้ทราบ เมื่อเวลานี้สมเด็จก,กันวังกลุ่มหง,งุดหงิดบางทีโมโหไรตั้งนี้เพราะว่าเรื่องอะไรต่ออะไรมันแย่โหท่านหยูดเสมอคนนั้นก็ทูลอย่างนั้นคนนี้ก็ทูลอย่างนี้ลูกจะเห็นว่าทั้งนางเสือเวียนคนดีทาเสียงพูดคนดีเขาด่าสักดินากันเขาหาว่าท่านเป็นสักดินาแม่ลูกเลยพ่อฟังแล้วก็เหนื่ย เขาคิดว่าที่ไหนที่ไหนมันก็มีศักดินาถ้าที่ไหนมีประธานาธิบดีที่ไหนมีนายกรัฐมนตรีที่ไหนมีรัฐมนตรีที่ไหนมีขุนนางเป็นขุนนางแนวในการปกครองที่นั่นก็มีศักดินาแต่ศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดินเอาศักดินาอย่างประธานาธิบดีเพราะต้องการศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ ทั้งนี้เพราะอะไร <c oughs> เพราะคนที่เป็นพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นคราวหนึ่งถึงตายหรือว่าลาออกแต่ว่าประทานาธิบดีสี่ปีห้าปีก็พนตำแหน่งแล้วลูกก็ลงดูนักการเมืองบางจุดจะเป็นประเทศไทยประเทศเจ๊กประเทศลาประเทศแขกก็กคล้ายคลึงกันก็นกคนก็แค่คนเขายังไม่ได้เข้ามานั่งเป็น บริหารประเทศบางคนสมัยก่อนโน้นนะกินข้าวต้มกุยอยู่ข้างข้าถนนพอเข้าบริหารประเทศได้เข้าประมาณสักปีเดียวตึกรามใหญ่ตโตมโหานถ้าจะคิดว่าเขาจะเก็บเงินเดือนของเขาเงินเดือนที่เขามีอยู่แจกเก็บไว้โดยไม่ใช่อะไรเลยมาสร้างตึกมันก็ทำไม่ได้ นี่เป็นอ่งเดียวเว่านักการเมืองเนะี่ยมันก็อดจะกินเมืองกันไม่ได้แต่ว่าอย่าไปโทษคนทุกคนนะลูกนะที่ท่านดีนั่นีเยอะนี่พ่อพ่อพ่อพูดสําหรับประเภทกินนี่ศักดินาอย่างพระเจ้าแผ่นดินเขาตั้งขึ้นแล้วให้เขาเขาให้เงินปีจํากัดประปีเขาต้องให้เท่านี้พระองค์เลือกเงินเดือนไม่ได้ เขาให้เท่าไหร่ก็เท่านั้น้การจะเซ็นหนังสือหนังหาในตำแหน่งเกี่ยวกับการได้เงินไม่มีนะนะระชาดินติมันมีตามกระทรวงต่างๆด้านนายกรัฐมนตรีหรือกรมกองต่างๆสำหรับประธานาธิบด,ดีเนี่ยเขาเข้ามาสี่ปีห้ปีเขามีอำนาจเซ็นเหมือนนายกอนุมัติน่นอนุมัตินี่ ถ้าประธานนาธิบดีแม่นมัติก็ไม่ได้ถ้าว่าท่านประธานนาธิบดีท่านนั้นบมง่อเอนั่นหิวแหละแล้วก็ห้าปีมาทีห้าปีมาทีสี่ปีมาทีก็จะกลายเป็นผงเหลือเปลี่ยนผงพ่อคิดว่าถ้าคนเดียวเป็นตลอดชีวิตจะโกงจะกินยังไงก็ตามยังมีอิ่มถ้าเปลี่ยนกันเข้ามากินนี่ต้องรีบโกยในนิทานสุภาษิต สมัยเมื่อพ่อเรียนั้นปถมพ่อจำได้ว่าเจ้าวัวตัวหนึ่งมันเป็นนอนในบ่อฟูงเลือดตอมเต็มทั้งตัวกินเลือดจนอิ่มแล้วก็กอดเฉยๆแล้วสัตว์อีกตัวหนึ่งพ่อจำไม่ได้ว่าจะเป็นแพะลืกสุนัขจิงจอกอะไรก็ไม่ทราบมองลงไปเห็นบ่อกระวัวปอกว่านี่แกนอนอยู่ทําไมเล่าหอเจ้านี่มันสูบเลือดสูบเนือ้อแกกินไล่ไปซะเถอะฉันช่วยไล่ให้ เอไหมวัวตัวนั้นกรลองเข้ามาบอกว่าอย่าไปไล่เลยไอ้เจ้าเลือดพุงนี้นะ่ะมันกินอิ่มแล้วมันก่อเฉยเฉยหาท่านไล่พุงนี้ไปพุงใหม่มามันพร้อมอยู่มันหิวอยู่มันจะกินเลือดตาใหม่ไหนไม่ช้าเลือดเราก็จะหมดตัวนี่ขึ้นชื่อว่าศักดินาหมายความว่าคนที่อยู่ในชนชั้นการปกครองมีอำนาจหน้าที่ในการปกครองประเทศตั้งแต่เล็กถึงใหญ่ ถ้าเปลี่ยนบ่อยๆมันก็จะกลายเป็นเหลือบผงที่เปลี่ยนผงเปลี่ยนผงบ่อยๆพ่อมีความเห็นอย่างนี้คิดว่ามีพระมหากษัตริย์ดีกว่ามีประธานาธิบดีประธานาธิบดีงานทุกอย่างก็มาจากรัฐสภาพระมหากษัตริย์งานทุกอย่างก็มาจากรัฐสภามันจะมีอะไรแตกต่างกันั้นโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพระมหากษัตริย์องนี้ก็ไม่โกงไม่กินอยู่แล้ว มีได้คิดให้อย่างเดียวเรามีไว้อย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าเราก็ได้แต่พูดเท่านั้นนะเราได้แต่พูดอย่างเรื่องน้ำมันก็เหมือนกันพ่อพูดมาคอเกือบแตกตั้งแต่ปีหนึ่งแปดไม่มีใครละมัดระวังกันพ้นที่สุดเวลานี้เห็นแล้วทุกจากตะมันไม่เกิดขึ้นเห็นไหม นี่เรามากันนี่ตามโบติปั๊มน้ำมันมีเยอะเราต้องเอารถอีกคันหนึ่งทึ่ต้องเปลืองน้ำมันเป็นพิเศษครับบรรทุกน้ำมันมาไม่งั้นเราก็กลับไปได้รู้เห็นไหมว่ามาตามทางนะ่ะรถจอดกันเป็นแถวคอยน้ำมันตามปั๊มต่างๆทึงเข้าคิวกันนี่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนียมันเปลนอนีิจังหมดนี่พ่อพูดจะเรื่องพูดถึงมโนยิธิวันนั้นพ่อได้พูดกับเขา เมื่อวานนี้นะ่ะผู้วจับบ้านบอกวโนยิธิแล้วทากรรมฐานนี้ทําไม่ว่าเราจะเห็นสวรรค์เห็นพรมณโลกเห็นพรมเห็นนรกไต้อย่างเดียวเราใช้ประกอบกิจอาชีพในปัจจุบันให้มีความสุขได้คนหนึ่งเราสามารถใช้กําลังใจในการค้าขายทําทไร่ทํานารับราชการนี่เป็นลูกจ้างว่าปีนี้จะปลูกอะไรดี ฝนจะแรงหรือว่าฝนจะตกปีนี้จะค้าขายอะไรดีเขาค้ากันขาดทุนถ้าเราจะค้าจะขาดทุนได้กำไรอย่างนี้เรารู้ก่อนนี่พระกรรมฐานที่พระพุทธเจ้าสอนในสุดแล้วแต่เราจะใช้ใช้ในการคลองชีพอนได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ได้มโนยุทธิจะต้องทรงสินห้าเป็นปกติมีพรหมหารสี่เป็นปกติ เมื่อทรงสินห้าเป็นปกติแล้วลูกจงคิดว่าที่พ่อพูดเรื่องทำค้ำจุนโลกน่ะแค่สินห้าตัวเดียวถ้ามีทุกคนโลกนี้จะเต็ม,มไปด้วยความสุขเราจะหาคนจนไม่ได้หุกตารางไม่ต้องสร้างตัวสารตุลาการตารโลตอา,ารไม่ต้องมีว่ประมาณทั้งหมดที่ตั้งกันมาปีๆเป็นหมื่นๆล้านเพื่อการใช้ใจ่ายเพื่อการป้องกันมันก็ไม่ต้องมี เงินทั้งหมดนี้ก็มาบำรุงความสุขสึ่งกันละกันนนเลยการนีสองต่างคนต่างมีความเมตตาหาเรื่อกันเป็นมิตรสึ่งกันละกันโลกก็เต็มไปด้วยความสุขมันธรรมะของพระพุทธเจ้าแสดงแต่เราจะใช้พระพุทธเจ้ามมนได้บอกว่าจะต้องเรียนเพื่อมนิพันอย่างเดียวพอเห็นประโยชน์อย่างนี้จึงแนะนำทดลองอมโนยุทธิมาใช้ แล้วก็เป็นที่ถูกใจคนเพราะเรื่องนรกสวรรค์นี่เขาสงสัยกันมานานก็หาว่าพระโกหกพอก็เห็นจริงก็เกิดความปลื้มใจแล้วทําให้บ้านของเขามีความสุขนี่ลูกเห็นไหมลูกลูกเองก็ได้รับฟังมากับตัวเองที่รับรายงานจากบรรดาประชาชนาหลายที่เขามาฝึกเราได้กลับไปบ้านเขามีความสุขเขากลับมารายงานให้ฟังพ่อบ,บ้านที่ชอบเที่ยวก็เลิกเที่ยว แม่บ้านดีฟุ่มเฟยก็เลิกฝุ่มเฟยลูกเดือดมาเดือเท่านี้มันมีความสุขไหมบ้านใกล้เดือนเคียงก็มีแต่ความสามคกีซิ่งกันและกันเอาล่ะสำหรับเทปหน้านี้ก็ยังไม่ได้อะไรกันหมดสิ้นแล้วนี้ลลกฟังเทปที่สองต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับต้นนี้พ่อเขายกหยุดด้วยแต่เพียงเทานี้เพราะว่าเวลามันหมดแล้วสวัสดี